วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot นะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะคลิปที่คุณกำลังจะได้ฟังได้ชมต่อไปเนี้ยเป็นคลิปเกี่ยวกับชาวราศีสิงห์นะคะ ที่เป็นกลุ่มหนุ่มโสดสาวโสดที่ปรารถนาจะมีความรัก อยากรู้ดวงชะตาความรักในการทายดวงแบบไพ่ยิปซี Celtic Cross นะคะ คุณจะมีความรักแบบชายรักชาย หญิงรักหญิงหรือชายหญิง คุณสามารถดูคลิปนี้ได้ รายละเอียดของคลิปนี้จะเป็นลักษณะของดวงความรักของคุณ การทำบุญที่เสริมดวงความรัก การแก้ดวงความรักที่อาจจะติดวิบากกรรม หรือแม้กระทั่งใครจะเข้ามาลักษณะแบบไหนก็จะบอกในคลิปนี้ค่ะ ส่วนชาวราศีสิงห์ที่อยากดูดวงทั่วไปในเรื่องของการงานการเงินอุปสรรค ความรักแบบคู่รัก ความรักสามีภรรยารวมถึงเลขโชคลาภนะคะ เลขมงคลเลขบันดาลทรัพย์นะคะ แม้กระทั่งสีมงคลการทำบุญเสริมดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวราศีสิงห์ หมอว่าทำเสร็จแล้วทุกคลิปที่เกี่ยวกับราศีสิงห์จะอยู่ใน playlist หรืออยู่ในหมวดหมู่ราศีสิงห์ทั้งหมดนะคะ ไปย้อนชมได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วประจำเดือนพฤศจิกา ส่วนคนที่ชอบดูลัคนาสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์เนี่ยใครที่ชอบดูแบบแนวลัคนา หมอว่าจะเปิดแบบจักรราศี เราจะดูกันในคลิปต่อไปที่จบจากคลิปนี้นะคะ ก็สามารถพอหมอว่าทำเสร็จแล้วก็จะไปรวมอยู่ใน playlist หรือหมวดหมู่ของราศีสิงห์อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันค่ะ จะมีทั้งราศีสิงห์ทั่วไป ดวงทั่วไป ราศีสิงห์หนุ่มโสดสาวโสด และราศีสิงห์ที่เป็นที่ชอบดูแบบลัคนาสิงห์นะคะ มาค่ะ คุณจะเป็นความรักแบบไหนคะ ไม่ว่าจะเป็นชายรักชาย หญิงรักหญิง หรือชายหญิง เราจะมาดูดวงความรักแบบ Celtic Cross กันนะคะ คุณเปิดใจกว้างๆให้หมอวาดด้วย แม้ว่าคุณจะเป็นชาวราศีสิงห์เหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าหมอวาดเจาะจงดวงของคุณที่กำลังดูคลิปนี้แบบคนเดียวนะคะ เป็นการพยากรณ์เชิงภาพรวม เพราะชาวราศีสิงห์คุณมีช่วงของราศีสิงห์แต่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 ว่าเวลาเกิดต่างกัน นักษัตรต่างกัน บุญชาติกำเนิดวัยวุฒิคุณวุฒิต่างกันรวมถึงภพชาติที่แล้ว และบุญกุศลที่คุณสนับสนุนสร้างมันขึ้นมาในภพปัจจุบันที่เสริมดวงของคุณก็แตกต่างกัน ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ และการทำบุญที่ตรงดวงเพื่อเสริมในเรื่องของความรักล้วนๆนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของความรักหมอว่าจะบอกด้วยนะ ก็ดีใจสำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีการ inbox เข้ามาบอกหมอวาดว่าได้แต่งงานแล้วค่ะ คนคนนั้นใช่จริงๆด้วยดูหมอว่าติดต่อกันมาสามเดือนทำบุญแบบเดือนแบบไม่เหมือนกัน ก็สำเร็จสมหวังดีใจด้วยกับชาวราศีสิงห์ที่ส่งทะเบียนสมรสให้หมอวาดดูที่ inbox นะคะจำชื่อไม่ได้แล้วค่อนข้าง มีลูกดวงทักหลายขั้นน่ะนะคะอ่ะเรามาดูกันค่ะชาวราศีสิงห์นะคะประจำเดือนพฤศจิกายนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนุ่มโสดสาวโสดทุกมิติความรักดวงของคุณมีไพ่สองถ้วย Two of Cup เกิดขึ้นนั่นมีโอกาสที่คุณจะพบรักแน่นอนปฏิเสธอะไรไม่ได้เลยนะคะภาพรวมดวงชะตาแบบภาพรวมไม่ได้เจาะดวงนะคะความรักของคุณถูกบ่มเพาะมันมีถึงเวลาค่ะนะคะจากราศีเขาเรียกว่าวงล้อแห่งโชคชะตาวงล้อแห่งการผูกผูกสัมพันธ์นะคะมันถึงเวลาขับเคลื่อนแล้วนะคะคนที่คุณจะเข้ามาหาคุณนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณไม่รู้จักเขาเลยอยู่ดีๆ เอ๊ะ เป๊ะปะอยู่ดีๆถูกชะตาดูถูกดีๆเอ๊ะเหมือนเรารู้จักกันมาก่อนก็อาจจะมีการปฏิสัมพันธ์การพูดคุยหรือแลกไลน์แลกเบอร์โทรก็แล้วแต่ว่าคุณจะใช้ช่องทางไหนในการเอื้อประโยชน์ในการพูดคุยกับกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะบอกได้เลยค่ะ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะชาวราศีสิงห์กลุ่มแรกนะคะกลุ่มแรกที่ดวงของคุณกำลังแอบรักใครอยู่แอบชอบใครอยู่มีโอกาสนะคะมีโอกาสที่เราคนที่เราแอบชอบเนี่ยจะมีบวกผลบวกกับเราก็คือรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันกับเราแต่สิ่งนั้นคุณต้องระมัดระวังถ้าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วนั่นหมายความว่าชาวราศีสิงห์กำลังจะทำผิดศีลนะคะไปแอบรักคนมีเจ้าของแต่แค่แอบรักไม่ผิดแต่ถ้ารักแล้วไปยื้อแย่งคุณอาจจะติดวิบากกรรมได้นะคะเพราะว่ามันมีไพ่เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยถ้าคุณแอบรักคนไม่มีเจ้าของบอกได้เลยเขาก็มีทีท่าสนใจนะคะและถ้าคุณไปแอบรักคนมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะเขาก็มีทีท่าสนใจคุณเช่นกันทีนี้อยู่ที่ว่าคุณจะวางตัวเองไว้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแต่ดวงความรักมันขึ้นยังไงเขาก็ต้องเอ่อมี feedback หรือว่ามีผลมีความรู้สึกค่อนข้างดีกับคุณต้องมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะทีนี้กรณีที่สอง คุณว่างเปล่าหัวใจว่างมาว่างเปล่ามาเลยแต่อาจจะผิดหวังจากรักครั้งเก่ายังคงแบบปรารถนาความรู้สึกยังคงแบบเจ็บปวดอยู่หรือปรารถนาอยากให้คนรักเก่าอะไรกลับเข้ามาก็ตามหมอวาดบอกเลยว่าตัดทิ้งตรงนั้นได้เลยคุณมีโอกาสพบเจอความรักใหม่ที่มาจากพอคุณไม่สนใจคุณไม่ต้องการความรักมันเหมือนความรักก็เล่นตลกให้กับคุณเมื่อคุณคิดว่าคุณจะปิดประตูหัวใจแล้วความรักจะโบยบินเข้ามาเคาะประตูกดออดเรียกคุณให้คุณเปิดประตูแง้มใจออกมาดังนั้นชาวราศีสิงห์บางดวงบางเกณฑ์ดวงชะตามีแนวโน้มพบเจอความรักจากที่ตัวเองไม่ได้ต้องการก็จะมีคนเข้ามา ขายขนมจีบคุณแน่นอนมีคนเข้ามาสนใจคุณแน่นอนและค่อนข้างเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาจีบคุณหรือทำคะแนนกับคุณด้วยและคุณเป็นคนไม่รู้จักเขามาก่อนดังนั้นวิธีการนำพาดวงของคุณให้พบเจอความรักคุณจะต้องขับเคลื่อนดวงตัวเองไปในที่ที่คุณไม่เคยไป ทำในกิจกรรมที่คุณไม่เคยทำ ไปเที่ยวในที่ที่คุณไม่เคยไป คือคุณจะต้องออกจาก safe zone ของคุณ คุณไม่รู้หรอกคุณจะเจอเขาเมื่อไหร่นะ ถูกไหม แต่ในเดือนพฤศจิกาจะมีวาสนาต่อกันที่จะได้เจอกันในที่ที่คุณคาดไม่ถึงค่ะ ในที่ที่เป็นที่ที่คุณไม่คิดว่าจะเจอเขาได้ ในที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อน แล้วคุณอาจจะหลงทางไป หรือว่าคุณบังเอิญได้ไปทำกิจกรรม แล้วคุณก็จะมีโอกาสเจอเขาค่ะ ไม่ว่าเพศใดก็ตามนะคะ มีโอกาสเจอ แต่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหม มันอยู่ที่คุณอยากจะเปิดใจรับมิตรภาพใหม่ๆหรือเปล่า ถ้ามีคนสนใจคุณแล้วคุณปฏิเสธไป มันก็เหมือนดวงดาวค่ะ มันก็จะมีช่วงเวียนเข้ามาแล้วก็เวียนออกไป ถูกไหมคะ ดังนั้นจังหวะเนี้ยถ้ามีคนเข้ามา หมอวาดมองว่าน่าจะเข้ามาใน เอ่อ มา มาเป็นกัลยาณมิตร มาเป็นเพื่อนที่ดีก่อน ส่วนการจะพัฒนาคงต้องดูอะไรที่ปลีกย่อยเยอะแยะ แต่หมอว่าเชื่อว่าน่าจะมีโอกาส ได้ทำความรู้จักใครสักคนเกิดขึ้นแน่นอนในเดือนพฤศจิกายน ในดวงที่มีวาสนาต่อกัน บางเกณฑ์ดวงชะตามีโอกาสพบเจอค่ะ อืม ทีนี้ถามว่าการพบเจอของคุณจะมาแบบไหน มันมาจาก เอ่อ โอ้โห พบเจอดีนะ บอกไว้ก่อน คือมาจากความพร้อม แต่คนที่คุณจะเจอ อาจจะมีรูปร่างสันทัดนะคะ ไม่อ้วนนะคะ ค่อนข้างสันทัดกำยำ มีหน่วยก้านที่ดี คุณจะได้พบกับเขาคนนั้น ถ้าเป็นคุณสุภาพบุรุษก็จะเจอสุภาพสตรีที่ค่อนข้างเอ่ออวบนิดนึงนะคะ มี เอ่อ มี shape เขาจะถือว่าอวบไหม เขาเรียกว่ามี มี มี curve มี shape สมส่วนน่ารักนะคะ คือเรียกว่าเนื้อนมไข่แต่สมส่วนน่ารัก คุณก็จะเจอลักษณะแบบนั้น ผิวพรรณขาว เป็นคนไม่แต่งหน้าจัด คุณก็จะมีโอกาสเจอแบบนั้นนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ทีนี้ ถามว่าสถานที่มีโอกาสเจอคือที่ที่คุณไม่เคยไป ที่ เอ่อ แหล่งที่คุณไปไปแบบแปลกแล้วแหวกแนวไป สมมติว่าคุณไม่เคยไปเที่ยวคนเดียว อยู่ดีๆคุณไปเที่ยว คุณก็มีโอกาสเจอเขา ทีนี้มันขึ้นอยู่กับวาสนาคุณนะ เพราะนี่คือการดูดวงแบบภาพรวม หรือสมมติว่าคุณไม่เคยเข้าห้องสมุด อยู่ดีๆคุณไม่เข้าห้องสมุด คุณก็อาจจะมีคนแอบมองและสนใจคุณ และเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาคุณ หรือคุณไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมสมมุตินะคะ ปลูกต้นไม้เลย คุณไม่ได้ชอบปลูกต้นไม้แต่อยู่ดีๆอยากลอง คุณก็จะไปเจอมิตรภาพใหม่ๆ ณ ที่แห่งนั้น อยู่ดีๆ คุณไม่เคยไปวิ่งมินิมาราธอนเลย ไม่เคยคิดอยากจะออกกำลังกาย คุณอยู่ดีๆ เออ ลองเปิดโลก เปิดหาประสบการณ์ใหม่ๆ ขับเคลื่อนตัวเองสิ ลองในสิ่งที่ไม่เคยลอง ลองในสิ่งที่มันดูแบบว่าแปลกจากชีวิตสิ ไป คุณก็อาจจะเจอมิตรภาพใหม่ๆ แล้วก็โยงใยการติดต่อพูดคุยกันมายาวนาน ก็กลายเป็นมีโอกาสพัฒนา ดังนั้นถ้าคุณอยู่บ้าน อยู่ในจุดที่ safe zone หมอว่าช่วยอะไรไม่ได้ เพราะวาสนาคุณคือคุณต้องการแบบนั้น ก็อาจจะเจอยากหน่อย เพราะดวงของคุณน่ะจะไปเจอในที่ที่คุณแบบ เอ่อไม่คุ้นเคย เป็นที่ที่คุณแบบไม่เคยเจอ เป็นที่ที่คุณไม่ไม่รู้จักมักจีหรือว่าไปใหม่ๆอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นเจอลักษณะแบบนั้น ทีนี้เรามาดูวิธีการทำบุญที่ตรงดวงกับชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายน หกสาม การทำบุญที่ตรงดวงเพื่อเรื่องของความรักล้วนๆนะคะ คลิปนี้คือเรื่องของความรัก คือการ ที่เขาเรียกว่าไปทำบุญในวัดที่คุณไม่เคยไปอ่าในสถานที่ที่คุณไม่เคยไป การทำบุญนะคะ บริจาค อ่าเขาเรียกว่าเป็นสาธารณกุศลในมูลนิธิที่คุณไม่เคยทำ สมมติว่าคุณปกติคุณทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ ทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิอ่าทั่วไป เอ๊ะ แต่คราวนี้คุณลองทำบุญกับอ่าน้องที่ปากแหว่งเพดานโหว่ซิ หรือว่าเด็กที่เขาอ่ามูลนิธิที่ที่เกี่ยวกับเด็กน้อยที่อาจจะเรื่องของสติปัญญา เออ อะไรเงี้ย หรือว่าเด็กพิการซ้ำซ้อน คุณไม่เคยทำ แต่ถ้าคุณลองทำ เท่ากับเปิดดวงของคุณแล้ว ดังนั้นจงทำแบบนี้ในสิ่งที่หมอวาดบอก เดี๋ยวนี้มันง่ายค่ะ โอนเงิน แล้วก็อธิษฐานว่าตัวเองเนี่ย ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด อธิษฐานว่าวันนี้เราทำบุญที่นี่ ขอบุญกุศลเนี้ยน้อมนำถวายแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เรา เราอยากอธิษฐานอะไรอธิษฐานไปเลย และสุดท้ายแล้วก็บอกว่าเออบุญ อ่า บุญกุศลเนี่ยที่เราได้บริจาคเนี่ย อืมเผื่อแผ่ไปให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ให้เขาอโหสิกรรมซึ่งกัน มันก็จะรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องวิบากกรรมด้านความรัก วิบากกรรมเรื่องการเงินอะไรต่างๆนานา ก็จะได้รับไปด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณทำแล้วกันเชื่อว่าดีค่ะ เพราะดวงของคุณมีโอกาสเจอ แต่เจอแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว มีคนชอบเรา เราก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจงบริหารเสน่ห์ อย่าก้มหน้าก้มตาทำงาน อย่าอยู่ใน safe zone ออกไปเจอโลกใหม่ๆบ้าง แลกเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆบ้าง มีโอกาสพบเจอคนแน่นอนสำหรับบางดวงชะตาที่มีวาสนาต่อกัน คุณอยากเห็นไพ่ของคุณใช่ไหมอ่ะ แล้วถ้าคุณลองขับเคลื่อนตัวเอง ไปในที่ที่โนเนม ไปในที่ที่ไม่รู้ ไปในที่ที่แบบ เอ่อ ไม่ ไม่คิดว่าจะไป ลองดูค่ะ ประสบการณ์ใหม่ๆ ย่อมนำพาเพื่อนใหม่ และเพื่อนใหม่คนนั้นอาจจะนำกลายมาเป็นคนรักเราในอนาคตก็ได้ ฝากไว้นะคะ แชร์เป็นวิทยาทาน แชร์เป็นการปันใจ แล้วคุณ อ่า เขาเรียกว่าแบ่งปันหัวน้ำจิตน้ำใจ แชร์ออกไปง่ายๆ แค่กดปุ่มแชร์นะคะ ทุกการแบ่งปันนะคะ ถ้าชาวราศีสิงห์ท่านอื่นได้มาดูคลิปนี้ บางครั้งเขาอาจจะได้ทำบุญที่เสริมดวงเขาได้ถูกจุดถูกต้อง และก็หมอว่าก็ปรารถนาให้คนที่แชร์ออกไป ขอให้คุณได้รับน้ำจิตน้ำใจ แบบนี้โดยที่คุณไม่ได้คิดถึง ไม่ได้คิดว่าจะได้ ขอให้คุณได้น้ำใจ หรือว่าได้รับการแบ่งปันมาจากทุกทิศทุกทางแล้วกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการมานั่งชมคลิปหมอวาดจนจบ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิปลัคนาราศีสิงห์ ถ้าคุณชอบดูลัคนา นั่นหมายความว่าคุณต้องรู้เวลาเกิด ก็สามารถไปดูแบบจากราศีได้นะคะ สำหรับวันนี้ด้วยรักและปรารถนาดีหวังให้คุณหวังว่าคุณจะเจอคนที่คุณถูกใจในเร็ววันนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ